สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม ตอนนี้นะครับมี มีหมอนวดส่วนตัวนะครับ ป้าไลล่านะครับ วันนี้ มานวดให้บ่าวเบียร์นะครับ เบียร์จะ จ้างป้าไลล่านวดให้นะครับ นวดดีมากเลย อืม จะเคยนวดอยู่ป่ะ
ฮะ
เคยนวดมาก่อนอยู่ป่ะนี่
อืม
นี่ เอาแห้งเลย
เมื่อไรนวดเขาเออไง
อืม
จริงนวดมันไม่ไม่
ป้าไลล่านวดดีมากเลย
นวดเขาตั้งแต่ ปีหนึ่งนะแต่กี่นวดรู้รู้
มา
เออ
สูงจะบ่ะ
ว่าแล้วแต่เขาจะให้
อ๋อ เคยให้ร้ายอยู่ได้จะนวดมันก็คักกันเด้อ วันนี้ก็เป็นงาน
พอสิว่าค่อยนวดมัน
หึ
เขาก็ค่อยกับเมื่อยแน่นะ
อืม
ข้อมือก็มีเจ็บ
เจ้าเหยียบเอามาได้เด้ ตอนนี้ป้าไลล่ากำลังข่มนะฮะ ข่มข้างหลังนะครับนวดดีมากเลย อือหือ ป้าไลล่าก็มาช่วยพี่เจนนะครับ วันนี้ทำกับข้าวนะครับ เตรียมไปวัด วันนี้พี่เจนไปทำ อ่าเพลนะครับ มาช่วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปวัดด้วย มีแต่พี่เจนไปกับพีนะครับ เมียก็เลยถือโอกาสเลยครับ ให้ป้าไลล่า นวดหลังให้เลยนะฮะ เพราะว่าเบียร์นี่ปวดหลังตลอดเลย เพราะว่า ยกของหนักด้วยนะครับ ให้แกข่มให้ ผู้ใดเฮ็ดสีผมให้เจ้านะ
ฮะ
ผู้ใดเฮ็ดสีผมให้
อะไร
ผู้ใดเฮ็ดสีผมให้เจ้า
บ่ เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
อืม
สีแดงไงนะ
อืมซื้อมาย้อมเอง
อืมคือเก่งแท้ <laughs> วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าเบียร์จะซื้ออ่าของขวัญอะไรให้พี่เจนนะครับ รอลุ้นกันนะครับ วันนี้ แต่ว่าจะไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ ลุ้นกันเลยนะครับ น่าจะนู่นแหละตอนขายไก่ทอดเสร็จนู่นแหละครับ จะบอกว่า จะได้รู้กันว่าคืออะไรนะครับ วันนี้ก็ เบียร์ก็อ่าให้คุณติ๋วนะครับ กดตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปซื้อ ของขวัญวันเกิดให้กับพี่เจนนะครับ วันนี้ เพราะพี่เจนก็ ทำงานกับบ่าวเบียร์มาประมาณ สามเดือนเต็มแล้วนะครับ สามเดือน เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือน เดือนที่ห้า ของการขายไก่นะครับ ก็ เยี่ยมเลยนะครับ ก็ทำงานดีเหมือนเดิมนะครับ มีคุณป้าก็นวดให้ เจ้าเหยียบหลังอะไรอยู่วะเหยียบด้วย
ฮอดฮอด
ไปไสอ่ะ ฮ้อนบ่เอาพัดลมมาเปิดก็ได้ โอเคนะเบียร์เอาแอร์เล็กมาเปิดก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับวันนี้ว่าบ่าวพีก็มานวดให้บ่าวเบียร์ ดีใจมากเลยก็ จะเอาตังค์ให้ป้าไปซื้อข้าวกินด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ